เวลา 7 นาฬิกา เช้าวันเสาร์ที่ใครหลายๆคนกำลังนอนซุกตัวอยู่ในผ้าห่ม เดิมผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่วันนี้ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิม ผมตัดสินใจออกเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซคันใหม่ ที่ยังไม่ค่อยรู้ใจนัก ขับออกจากบ้านเพื่อที่จะไปสถานที่ที่เคยไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว โดยการเดินทางครั้งนี้ผมตั้งงบประมาณในการเติมน้ำมันอยู่ที่ 100 บาท ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่า แต่ผมก็ตั้งใจว่าจะใช้ไม่เกินนี้ หลังจากเติมน้ำมันแล้วผมก็ขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสองดาว ด้วยถนนที่มีความร่มรื่นของต้นไม้สองข้างทางทำให้สนุก ขับมาได้สักพักก็จอดพักรถพักคนเพื่อเช็คข้าวของว่ายังอยู่แน่นดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ทำการถ่ายรูปสัก 1-2 รูป หลังจากที่ขับต่อไปเรื่อยๆ เราก็ได้มาถึงทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก ก่อนอื่นก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบของอุทยานแห่งชาติเสียก่อน
แค่ลงทะเบียน
ครับผมให้ลงทะเบียนใช่ไหมครับ
ลงแบบเขาด้วย
ครับผม ตรง อุทยานนะเพื่อนให้ลงเข้าไปอยู่บ่ครับ
เข้าครับ
ขี่เข้าไปได้อยู่ใช่ไหมครับไปดูวิวดูอะไรได้ใช่ไหมครับครับผม
เข้า ครับครับครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
มันมีเวรยามอยู่นั่นก็ขอเขาเข้าเขาให้เข้าหมดทุกคนล่ะ
ขอ อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับ หลังจากลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการขับรถขึ้นอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กด้วยถนนที่มีความลาดชันและโค้งที่ทำให้เราหวาดเสียวได้พอสมควรพอขึ้นมาถึงอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความร่มรื่นและมีต้นไม้และอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็จะมี NR Cafe นะครับ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่อยู่ข้างบนอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก เราจะนั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวไปมีความสุขมากๆครับ เราก็ขึ้นมาถึงอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กแล้วนะครับ ซึ่งอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ เย็นอากาศเดี๋ยวผมเช็คแอปก่อนว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอำเภอสองดาวอยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ เย็นสบายกำลังดีเลยนะครับ แดดก็ไม่ร้อนเหมาะแก่การขับมอเตอร์ไซค์ออกทริปมากๆนะครับ ซึ่ง วิวตอนนี้สวยมากตอนนี้เพิ่งเข้ามาตรง แต่ว่ายังไม่ได้ไปจุด กลางเต็นท์แล้วก็ที่เดินป่าเมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่ว่ามันจะประมาณถ้าเดินเต็มๆจริงๆอยู่ประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะขี่รถไปดูนะครับว่าลานกลางเต็นท์เป็นยังไงแล้วก็ เส้นทางเดินป่าอาจจะไม่ได้เดินนะครับเพราะไม่ได้เตรียมตัวมาเดินป่านะครับแต่ว่าตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเห็น บรรยากาศเห็นวิวตรงนี้ก่อนนะครับ ชื่ออะไร
NR Cafe ค่ะ
NR ใช่ไหมครับ
NR เป็นต้นดอกไม้เนี่ยค่ะ เป็นต้นดอกสีม่วงๆต้นที่เป็นพุ่มนะคะ
ต้น
ที่ปลูกไว้ยังไม่โตเนี่ยค่ะ
อ๋อ ต้นนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะมันเป็น
ต้น
ต้นใบนะ
ต้นใบตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็เป็นพุ่มต้นใหญ่ๆฝั่งโน้นตัวนั้นมันจะโตแล้วตัวนี้เพิ่งปลูกนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เวลาออกดอกมันจะเป็นสีม่วงทั้งต้นมันจะสวยค่ะ
อ๋อแล้วมันคือชดอ๋อสีม่วงๆตรงนี้ใช่ไหมที่สัญลักษณ์
ใช่
ผมก็พยายามอ่านอยู่คืออะไร
ต้น NR ค่ะ
NR นะครับ ขอโทษครับลานกลางเต็นท์ขี่ไป ตรงไหนครับ
ลานกางเต็นท์ค่ะตรงนี้ค่ะเดินไปเลย
อยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะเดินไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อเขาจะขี่ไปดูวิวซะหน่อย
อ๋อนี่ใกล้ๆนี่
ครับแต่ขี่รถไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้ค่ะไปได้
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ครับผม
ค่ะขี่ไปเลยค่ะขี่ไปก็ได้
หลังจากกินกาแฟอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กแล้วผมก็ได้ขับรถต่อขึ้นไปเพื่อที่จะไปชมวิวอยู่ที่ผาดงก่อหรือ หอส่องดาวนะครับ อยู่ที่ข้างบนยอดสุดของวัดถ้ำพวง นี่ครับ คือผาดงก่อ จะเห็นว่าวิวนี้สวยงามมากเราสามารถออกไปยืนถ่ายรูปตรง สุด ของผาได้แต่ระวังตกนะครับ ตรงที่ผมยืนไม่มีที่กั้นตกลงไปก็ อันตรายมากๆครับ ตอนนี้นะครับเรา ยืนอยู่บนหอดูดาวนะครับ หอส่องดาวนะครับหอส่องดาวอยู่ของวัดถ้ำพวงนะครับ บรรยากาศก็ เย็นเลยทีเดียวนะครับ มีลมพัดเป็นสบายนะครับ วิวทิวทัศน์นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นได้จากวิวทิวทัศน์นะครับ ว่า ยังมีหมอกมีควันอยู่นะครับ สวยงามมากๆ ผาตรงนี้เขาเรียกว่า ผาดงก่อนะครับ ขี่เลยขึ้นจากวัดถ้ำพวงมาอีกนะครับตามป้าย จะเป็น หอส่องดาวนะครับ นี่สวยงามมากครับ เมื่อขับลงมาจากวัดถ้ำพวงแล้วนะครับ ก็หากาแฟเย็นๆดื่มสักแก้ว นั่งพัก เพื่อที่จะวางแผน ไปสถานที่ต่อไป ซึ่ง ที่ต่อไปนั้นนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ผมกับเพื่อนๆเมื่อ 20 ปีที่แล้วขับรถขึ้นไปเล่นนะครับ ก็คือ วัดถ้ำพระทองนั่นเอง เอาจริงๆผมก็จำ ทางขึ้นไม่ได้จำไม่ได้ด้วยว่าอยู่หมู่บ้านอะไร ขับรถไปตามสัญชาตญาณครับ และแล้ว โชคชะตาก็พาผม ไปถึงสถานที่วัดถ้ำพระทองจนได้ สถานที่แห่งนี้นะครับมีความร่มรื่น อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว ของ ตำบล ค้อเขียว ครับตอนนี้นะครับเราก็ อยู่จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวของวัดถ้ำพระทองนะครับสวยงามมากๆบรรยากาศตอนนี้ ค่อนข้างเย็นนะครับอากาศค่อนเย็นอยู่นะครับถึงแม้จะมีแดดก็ตามแต่ก็ยังเย็นอยู่เพราะว่าตอนนี้ เวลาประมาณเที่ยงนะครับ แดดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่ว่า อุณหภูมิก็ ไม่ร้อนนะครับเย็นนะครับอากาศยังเย็นอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่า เห็นวิว สวยมากๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นกันเลยทีเดียวนะครับ อากาศสดชื่นมาก นี่นะครับสงบ เงียบมากนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อองค์ดำกันนะครับ50 เมตรนะครับทางก็ ประมาณนี้นะครับ เดินมาด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้อากาศก็ ไม่ร้อนนะครับแต่ว่าแดดก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับนี่คือทางเดินนะครับ ถ้าเป็น ช่วงฝนตกนี่อาจจะลื่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า หินน่าจะเป็นตะไคร่นะครับ ผมอาจจะหอบหน่อยเพราะว่า มันอยู่บน ยอดภูเขานะครับอากาศก็อาจจะเริ่มเบาบางแล้วทั้งที่ ร้อนด้วยนะครับนี่นะครับ ไป ไหว้หลวงพ่อองค์ดำนะครับเดินขึ้นมาก็ เหนื่อยอยู่นะ ก็เหนื่อยอยู่นะครับ เดินขึ้นก็เหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็ ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ จะเป็นจุดชมวิวอีก ที่หนึ่งนะครับที่ เรา ได้ขึ้นมากราบไหว้หลวงพ่อองค์ดำด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ น่าจะเป็นที่จำวัด ของหลวงพ่อนะครับ บรรยากาศสวยครับ สงบเงียบ สวยมาก และตอนนี้ผมก็ต้อง เดินลงไปก่อน เราไปหานั่งพักก่อนเพราะว่า เหนื่อยแล้วนะครับเริ่มหอบแล้ว ขับรถเที่ยวนะครับ ก็ ไม่มีแพลนว่าจะไปไหนนะครับ แต่แถวนี้รู้สึกว่าจะเป็น สถานที่ที่ เรารู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็ขี่รถตามความรู้สึกเรามานะครับ เพราะว่าตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นแบบ เด็กๆมัธยมอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคยขับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับ มาเที่ยวกัน ทั้งจะเป็นถ้ำพวงก็ดีหรือถ้ำพระทองก็ดีนะครับ อะไรก็ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลานะครับ อาจจะมี เก่าบ้างใหม่บ้าง นะครับ ก็ กาลเวลาแหละนะครับ จะมีต้นมะกอก นะครับมะกอกสุก มีพวกกระรอกหรือลิงอะไรเงี้ยมากิน ผลของมะกอกนะครับ ก็เป็นธรรมชาติแหละครับ บนยอดเขาอย่างนี้ก็ต้องมี สัตว์ป่าเป็นธรรมดา เรามาเราก็ มาอย่าง รักสงบไม่ไปทำลายป่าไม่ทิ้งขยะ ไม่เสียงดังนะครับ วันนี้ก็ มากับ CT 125นะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมนะครับกำลังมัน เหมือน ไม่ค่อยเยอะ ยิ่งบรรทุกของมาเนี่ยกำลังยิ่งตกนะครับ เหมือนจะเป็นรถลุยๆแต่ว่า ลุยไม่ได้ลุยไม่ค่อยได้เลยนะครับ
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ